สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ดวงจันทร์ ณ ต่างแดนนะคะ วันนี้คุณป้าเพ็นนีจะมาแจ้งข่าว ซึ่งข่าวนี้เป็นข่าวดีสำหรับคนไทย สัญชาติไทย ที่ขณะนี้กำลังอยู่ในต่างประเทศ ซึ่งอาจจะทำธุรกิจส่วนตัว อาจจะกำลังศึกษาอยู่ หรืออาจจะกำลังเป็นแม่บ้าน หรือไม่ว่ากำลังจะทำอะไรสถานะใด ด้วยวีซ่าอะไร ข่าววันนี้อาจจะมีส่วนทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นค่ะ มาติดตามรับฟังนะคะค่ะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ประเทศใด ไม่ว่าจะเป็นในประเทศอาเซียน หรือในทวีปยุโรป ออสเตรเลีย อเมริกา หรือแห่งหนใดในโลกนี้ ท่านก็ยังไม่หมดโอกาสที่จะมีสิทธิ์สมัครวีซ่าการเกษตร เพื่อทำงานในประเทศออสเตรเลีย เพราะว่าข้อตกลงระหว่างไทยและออสเตรเลียยังไม่เกิดขึ้นค่ะขอให้ท่านรอฟังประกาศข่าวการรับสมัครวีซ่าการเกษตรเฟส 2 ซึ่งจะเกิดขึ้นภายในปีนี้ ซึ่งหมายถึงอาจจะเป็นไม่เกินเดือนธันวาคม 2564 จะมีข่าวประกาศออกมาว่าเฟส 2 จะสมัครกันอย่างไร ซึ่งอาจจะเป็นประเทศอินโดนีเซียประเทศแรกที่จะได้สมัคร เพราะขณะนี้ประเทศไทยยังเจรจากันไม่สำเร็จ แต่ก็ยังมีข่าวดีว่ายังอยู่ในช่วงขั้นตอนการเจรจา และอาจจะมีข่าวดีเพิ่มขึ้นมาว่าไทยอาจจะได้สมัครพร้อมกับอินโดนีเซียค่ะ
Created using Powtoon.